สวัสดีนะคะสำหรับวันที่ 15 เมษายน มีเรื่องจะพูดมากมาย นะ เราเตรียมประชุมกันเลยดีกว่า <laughs> ประชุมอะไรเรียกพลเอกประยุทธ์มาไป เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงทิ้งไอ้แก่นี่เฮ้ยอย่าไปว่าเขาสิ โทษฐานที่แกไม่รู้จักดูแลคนของแกให้ดี เอาอย่างนี้ไหม มาอบรมข้าราชการใหม่กันดีกว่า เอามันออกให้หมดเลย <laughs> มันไม่ฉลาดใช่ป่ะ ฉันสอนให้พวกแกฉลาดได้ไม่ยากเลย ฉันจะบอกให้ เอาความเป็นจริงเลยไหม ไปตายก่อน ไปตายก่อนสัก สองสามปี ไปทรมานสัก 4-5 ปี พูดจริงนะ ฉลาดเท่ากูเลย เหมือนกูเดะ ไปตายมาก่อนไป เหี้ยแม่ง มีอะไรจะบอกเยอะแยะเลยต้องค่อยๆเล่าเพราะว่าไม่มีสมอง <laughs> เรื่องของเรื่องคือซื้อฝากนานากินแล้วนะไม่อร่อยเลยอ่ะ มีแต่ของดีตูน้ำมันไม่อยากจะเซดจริงเหรอ <laughs> เรานึกถึงนี้นึกถึงข้อสอบทายากิแต่เราไม่ชอบอีนี่มันโง่ <laughs> มันก็มีแดกแม่งเลยแพงด้วยค่ารถมันแพงเรื่องของเรื่องโง่แล้วไปไหนไม่เป็นสายตาไม่ค่อยดีคอนแทคเกียรเปลี่ยนแว่นไม่ใส่แก่ครูสอนพิเศษดีเฮียเรียนเฮีย เรียนกับแกขึ้นไปชั้นบนดันมา ใส่แว่นเป็นเต่าเลยหน้าตาก็ไม่สวย จริง สวย ดูลิงลิงลิง รสชาติเหรอ หวานหวาน หวานหวานเลยอะ อยาก วันนี้อยากขอบคุณ มากที่ ช่วยซื้อของขอบคุณมาก คือ ร้อยละ 90% เลยที่ ซื้อ เวลาที่ บอกอะนะ น้ำไหมคะ น้ำไหมคะส่วนมากก็ซื้อส่วนใหญ่จะซื้อกับทุกคน <laughs> ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ข้าวหมูหวานข้าวเหนียวขายดีมาก ขอบคุณมากนะคะ บอกว่าตุนเยอะมาก เยอะมากจริงๆโออิชิอะไรก็แน่นมาก กินทั้งวันเลยแตงโมอิชิตันกินได้อยู่อย่างเดียวใช่ปะ <coughs> อร่อยมากนะเธอ มันจะเป็นครีมแบบนี้เหมือน <laughs> ได้ใช้เครื่องทำ22 ชิ้น 99 บาท ชั้นใต้ดินสาขาเดอะมอลล์ท่าพระสาขาท่าพระ ห้างเดอะมอลล์ ไกลไหม <laughs> ขายของดีมากอะสะอาดนะฉันปอกมะม่วงนี่ไม่มีคำว่า เลอะเลยนะฉันปอกให้เลย คลีนเลยคนก็ซื้อ10 บาท15 บาท ไม่แพง <laughs> อยากขาย ในที่ร้านก็ไม่เยอะหรอก 5-6 พัน 7-8 หมื่น <laughs> เวอร์เวอร์ ไม่รอด ไม่รู้เอาตังค์ทำอะไรหมดไป ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร ทั้งชีวิตนี่ก็ไม่อยากมีอะไรดีนะอยาก ปณิธานของชีวิตใช่ไหม อยากมี เงินเยอะที่สุดในโลก ปณิธานของชีวิต สวรรค์ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้เลยซึ่งไม่อยากเป็น ออกเยอะ ก็จะพูดหลายเรื่องอ่ะ <laughs> แต่